ความรู้สึกว่าพวกเราเป็นกันเองกันมากเลยนะคะพี่
ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรแพทย์จงเป็นอย่างยิ่งนะคะกราบคารวะครูทุกท่านนะคะกราบคารวะจิตอาสามูลนิธิทุกท่านค่ะ
เรา
นะคะ วันนี้ณัฐไทยฉันทนารุ่งพัฒน์นะคะอายุหกสิบหกปีค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามปีที่หนึ่ง แล้วก็วชช รุ่นสามค่ะ ทีนี้จะมาเล่าเรื่องว่าเมื่อเมื่อวันแรกที่ส่งการบ้านไปแล้วพอหลังจากนั้นนะฟังเรื่องเรื่องตัดผมมา คันหัวใจมากอยาก มีกิเลสอยากแชร์มากเป็นเพราะว่าพี่โสภานี่แหละเป็นไอดอลให้กันนั้นว่า เรื่องไม่ย้อมผมตอนนี้นัดไม่ย้อมผมนะหลายปีแล้วค่ะพ่อบ้านเคยบอกว่า บอกไปตามธรรมชาติเธอชีวิตคือคนเรามันก็สังขารก็อย่างนี้แหละธรรมชาติอย่าย้อมเลยก็ไม่ฟังค่ะไม่ฟังท่านท่านพูดมาหลายปีก่อนที่จะมาเข้าเข้าในแพทย์วิถีธรรมค่ะแล้วก็ เวลาขึ้นมาผมขาวนิดนึงอาจจะไปงานอ่ะต้องรีบไปเอามาย้อมอะไรอย่างเงี้ยต้องเสียเวลาด้วยท่านก็ต้องคอยเราอะไรเงี้ยจนต้องจะไปย้อมผมเป็นเวลาครึ่งค่อนวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดอีกทีนึงท่านก็พูดลูกสาวก็ได้ถามบอกแม่แม่แม่อยากจะรู้ไหมว่าแม่ผมขาวแล้วเป็นไงเดี๋ยวหนูทำให้เขาก็เปิดแอปอะไรรู้ตัวตัวหน้าแม่แล้วก็เป็นผมขาวทั้งหัวเลยแล้วบอกเอ๊ะมันก็ไม่แบดนะ แล้วเขาบอกเอ๊ะแม่ดูดีดูดีทุกคนก็มาดูดีแล้วก็ยังรับไม่ได้เพราะว่า ไว้อายุเจ็ดสิบก่อนตอนนี้หกสิบกว่าละเจ็ดสิบเดี๋ยวจะทำเราบอกเออแต่ต้องไม่แบดก็คิดคิดพอดีมาเข้าสู่แพทย์วิถีธรรมค่ะ ก็ คนแรกที่เจอเลยนะคะประทับใจก็ป้าหมอกันดาผมขาวเฮ้ยดูสง่าดิเออแต่ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าเออฉันรอเจ็ดสิบกว่าเดี๋ยวค่อยค่อยมาค่อยมาค่อยไม่ย้อมผมดีกว่าค่อยปล่อยผมขาวแบบท่านหมอกันดา พอมาเรื่อยๆมาเจอพี่โสภา โอ้ยสวยอ่ะพี่โสภาทำไมผมสวยจัง ดูแล้วชอบอ่ะก็เลยแบบเกิดกิเลสเฮ้ยครั้งต่อไปฉันจะไม่ย้อมแล้วนี่ไม่ย้อมนะคะตอนนี้ปล่อยแล้วค่ะไม่ย้อมแต่นี่ก็ก่อนจะไม่ย้อมมาเป็นจะมีช่างประจำตัวแล้วก็ถามช่างว่า เออถ้าพี่จะไม่ย้อมผมอ่ะ จะดูจะเป็นยังไงไหมเขาบอกโอ้ยพี่อย่างพี่ได้อยู่แล้วผมพี่อ่ะแล้วก็หน้าตาพี่ได้ผมขาวพี่สบายเลยพี่ดูเท่ด้วยนะเชียร์ใหญ่เลยโอเคจัดไปไม่ย้อมแล้วตอนนี้คือก็เลยพอดีไป หลายๆอย่างค่ะมาเข้าอาจารย์หมอเขียวก็มานั่งคิดอยู่ว่าเออเราก็ต้องลดเออลดหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเครื่องทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายทั้งอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างก็ไม่ใช่ตัวตนของเราทุกอย่างก็ไม่ใช่ของเราก็นั่งคิดอยู่เรื่อยๆตัดเลยค่ะตอนนี้ที่จริงอ่ะ อยากจะแชร์ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแต่ว่ายุ่งมากทำงานอยู่นี่ก็ยุ่งมากนะก็เตรียมตัวที่จะไปสวนก้าวพรุ่งนี้แล้วก็ เมื่อเช้าก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะส่งการบ้านดีไหมเกรงใจค่ะเกรงใจคนที่กำลังรออยู่ก็เลย แต่คันหัวใจค่ะจะต้องพูดให้ได้เพราะยิ่งพี่โสภาอยู่ด้วยก็ จะ <laughs> จะต้องบอกพี่โสภาว่าพี่โสภาเป็นไอดอลของนั้นนะคะขอบพระคุณมากนะคะค่ะแค่นี้ค่ะไม่อยากจะรบกวนท่านอื่นค่ะและเวลาของท่านครูทุกท่านด้วย ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ให้โอกาสนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ เพราะว่า ก็ก็อย่างที่เล่ามาหลายรอบแล้วนะคะ เรื่องทรงผมเรื่องเรื่องสีผมนะคะ เออเอาจริงๆถ้าเรา เอาจริงๆกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันมันก็มันก็พอสมควรเหมือนกันแต่ถามว่า เอ่อทำใจได้ง่ายไหม มันมันมันทำใจมาได้เรื่อยๆอะค่ะเพราะว่า เรายึดตรงที่ว่าเราสบายอะค่ะเอาตัวคำตัวคำว่าสบายแล้วก็สบายแล้วก็ประหยัดเรียบง่ายอันเนี้ยเอาตัวนี้มา
ค่ะ อืมใช่
ตั้งเลยแล้วก็พออย่างอื่นเนี่ยมันมันมันดูเหมือนจะไม่ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่คือกับสงสารสงสารคนที่ที่เขาเขามาวิพากษ์วิจารณ์เราหรือว่าอะไรเราเนี่ยก็ก็สงสารเขาแล้วก็ได้คุยกับเขาบอกว่า พอหลังๆก็ก็ก็ขำๆอ่ะนะขำๆพอพอบางคนเขาเขาทักแรงๆอ่ะก็ก็เลยบอกเขาว่า เอานั่นมันเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน <laughs> ก็บอกว่าอุ้ยเห็นแล้วขัดลูกตานี่เธอนี่แก่ทำไม เอ่อ ว่าแบบนี้นู่นนี่นั่นก็เลยบอก ก็พูดขำๆเขาบอกอ่ะนั่นมันเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน <laughs> ก็มีความรู้สึกว่า
ดีค่ะ
เราสบายอะค่ะเราสบาย
ค่ะสบายมากเลยค่ะไม่ต้องไปกังวลแล้วค่ะตอนนี้ว่าเอ๊ะผมขึ้นขาวแล้วจะไปงานละฉันจะต้องไปย้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ตัดตรงนี้ไปเลยค่ะทั้งค่าใช้จ่ายทั้งเวลาทั้งความกังวล โหสุดยอดเลยค่ะขอบพระคุณกลุ่มนี้มากเลยนะคะขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวและก็จิตอาสาทุกท่านจริงๆด้วยค่ะด้วยความศรัทธาลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะอย่างอย่างเหมือนตัวอย่างเหมือนตัวพี่เองอ่ะกลายเป็นเอกลักษณ์ของของชุมชนไปเลยอะค่ะเพราะว่า เออ <laughs> เหมือนชุมชนที่พี่อยู่เนี่ย คือไปตลาดเนี่ยคนเขาก็จะจะเห็นแล้วก็ก็จะรู้จักกันหมด คือมีใครรู้จักเราสักคนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบก็ก็อย่างอย่างชุมชนบ้านนอกอะนะคะบ้านๆคือเขาจะอุ้ยคนนั้นเป็นใครคือคือพี่ก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะคะได้สามสี่ปีเขาก็บอกอ๋ออยู่ตรงนั้นลูกคนนั้นแล้วก็คือกลายเป็นว่าพอไปวัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พระที่วัดเขาก็บอกอ๋อนี่โยมนี่โยมเนี่ยเขากินเขากินมังสวิรัตินะโยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นตรงนั้น <laughs> ก็เนี่ยก็เลยเลยกลายเป็นว่าเออก็ก็ก็ดีอะค่ะคือคนรู้จักเยอะแต่เราก็ไม่ค่อยรู้จักเขาแต่แต่เราก็เออมีความรู้สึกว่าเออมันมันมันก็เป็นสิ่งดีอะคือคือเหมือนทุกคนก็บอกว่าพอใหม่ๆเขาก็คนที่เขาไม่เคยรู้จักเขาก็เขาก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้พอคนเขารู้จักรู้จักเขาก็บอกว่า เออนะเนี่ยแบบเนี้ยสวยนะ ดีนะทำยังไงถึงจะได้ทำใจแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เข้ามาถามนะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมาก คือมันสบายมันลดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกประโยชน์เขาไปอะค่ะ <laughs> ก็ก็ดีค่ะที่ที่เป็นแรงเหนี่ยวนำอีก ให้ได้อีกท่านหนึ่งอะค่ะก็ก็ยินดีด้วยค่ะ ค่ะเชิญน้องออนค่ะ
ก็อนุโมทนากับ คุณอาณัฐไทยนะคะ ที่ลดภาระของตัวเองไปได้อีก <laughs> ภาระหนึ่งนะคะออนก็จำได้นะแต่ก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยพ่อบ้านต้องรอเราใช่ไหมตอนนี้เรารอพ่อบ้านค่ะ <laughs> เราเปลี่ยน <laughs> เราเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปกังวลมากแล้วทั้งหน้าตาผมอะไรไม่ต้องไปแต่งอะไรให้มันมากแล้ว เราก็ลดภาระลงไปนะคะ เราก็จะได้รับความเบาสบาย อนุโมทนากับอานัทค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเอิญ
ค่ะ เราไปที่อากัลยาค่ะ